สวัสดีครับอยู่กับผมอาร์ตพินพีในรายการ Diamond TV หรือ Diamond TeenVision ก็ได้นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงบุคคลคนหนึ่งนะครับผมอายุก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
เรื่อง
ซึ่งวันนี้เขาจะมาในรายการเราด้วยดังนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ take 1 take 2 action
สวัสดีค่ะ พบกับน้องณัชชา ลูกพี่บ๊อบนะคะ ในเรื่องการเป็นหนี้เป็นสินก็เป็นสิ่งไม่ดีนะครับ แล้วก็เหมือนแบบ ก็ แบบ ควรอย่าอยู่ใกล้คนเป็นหนี้เป็นสินนะคะ ก็ห้ามอยู่ใกล้นะครับ ไม่ใช่แบบติดเหล้านะครับ ก็คือเขาจะอาจจะมายืมตังก็ได้นะคะ หนึ่งเราจะมาคุยเรื่องแบบ10,000นะคะ น้องณัชชาขอพูด10,000แปลว่าภาษาอังกฤษแปลว่าขอตังค์ ดูปากน้องพูดใหม่อีกนะคะ10,000แปลว่าขอตังค์ ดูปากน้องณัชชาใหม่อีกรอบนะคะ10,000แปลว่าขอตังค์ ส่วนภาษาจีนแปลว่า ตังไหมหมี ดูปากน้องพูดใหม่อีกรอบนะคะตังไหมหมี ดูปากน้องภูใหม่อีกนะคะ ตังไหมหมี จบแล้วนะคะ กับน้องณัชชานะคะ